สวยค่ะ สวยมากเลยค่ะพี่แลบ พี่แลบก็สวยค่ะ สถานที่เนี้ยเหมาะกับความงามของพี่แลบแบบที่สุด นี่นะคะ
นี่เลมอนจริงนะ
เลมอนไอ้นี่จำลอง มากเลยแบบมองชื่นชมดอกไม้แบบว่าด้วยความงามของดอกไม้ที่มันงดงาม ประหนึ่งความงามของแม่แลบนะคะ โอ้โห อย่ายิ้มมากคือตีนกาขึ้นตีนกาขึ้น ยิ้มแต่พอประมาณพอ <laughs> โอ้โหสวยที่สุดเลยอะแบบเพ้อเพ้ออะไรเงี้ยได้ได้ได้วันหนึ่งนะอีกมุมหนึ่งนะเมื่อกี้มองน้ำอะมองน้ำมาสวยอะเพ้อเพ้อเนี่ยเออเออสวยมากเลยค่ะ โอเคค่ะ อ่าโอ้ยมุมนี้ก็สวยมุมนี้ก็สวยอ่ะหนึ่งสองสามค่ะ <laughs> มุ่นเบาๆเดินมุ่นเบาๆแบบธรรมชาติมือปล่อยธรรมชาติมุ่นเบาๆพริ้วๆโอ้โหสวยงามมาก โอ้โห สวยที่สุดธรรมชาติที่สุดเลยอ่ะ โอเคสวยงามมากค่ะ ที่สุดเลยค่ะ ท่าสวยๆเลยแบบท่าวัยรุ่นวัยรุ่นนะไม่ใช่ท่าผู้สูงอายุอะไรเงี้ย <laughs> อ่ะหนึ่งสองสามค่ะสดใสที่สุดอะไรวะในวัยเราอะสดใสที่สุดเลยอะ ในวัยเราประมาณว่าทำหน้ามันแบบเราเจอผู้ชายที่ถูกใจที่สุด หนึ่งสองทำหน้าอย่างเงี้ยเลย ฮะ ทำหน้าอย่างเงี้ย จะได้กินไหม ตอนนี้นะคะแม่แลบก็เดินชมทุ่งคอสมอสนะคะ สวยงามมากค่ะแม่แลบค่ะ หนึ่งสองสาม โอ้โห สวยค่ะ อืม นุนลูกชายเข้ามาบอกให้ไปนั่งชิงช้านะคะเอาแล้ว แช่แล้วเหรอ นี่สวยมากเลยนะคะทุ่งคอสมอสนะคะทุกคน อืม อ่ะอ่ะหลับยืนตรงนี้หลับยืนตรงนี้ ถ่ายรูปถ่ายรูป อ่านี่
ยังอ่อนความฮักละลายไปสาวขึ้นไม่ใจบ่ทันมีหอยบ่มีคนอุ้มคนอ้อยใจบอดไอ้ซ้อยเสมออ้อยกันกอใจบอดไอ้ เสมออ้อยกะกอย่านพ่อย่านแม่เพิ่นด่าหัวใจอีลายังว่องยังแวงสองแก้มก็ยังเป็นเป่งเซ็งหัวใจยังแดงสีบอกว่าชมพูหัวใจยังแดงสีบอกว่าชมพู ยืนห้อยสู้แฟนสู้ยังห่างยืนห้อยสู้แฟนสู้ยังห่างหัวใจยังอ้างว่างลมต้องไปตีถ้าแต่พี่ผู้บ่